ดีนะครับนักเรียนท่านและกราบเรียนอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็น เกียรตินะฮะต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ ก็ ต้องบอกว่าจริงๆ ชื่อโรงเรียนก็รู้แล้วนะ ร่วมใจพัฒนาถูกไหมรวมใจพัฒนาก็แสดงว่าวันนี้เรารวมใจพัฒนานะครับ จริงๆ Allove เนี่ยเป็นบริษัทนะครับ แต่ว่าเรามีมูลนิธิ Allove แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ไม่แสวงหากำไรนะครับ แสดงว่าเราก็ช่วยนะครับ ในส่วน Allove เองอยากเรียนตามคณะอาจารย์นิดหนึ่งครับ เรามีโครงการอยู่2โครงการนะครับ โครงการแรกเนี่ยก็คือโครงการ มาหนาวนี้มาพี่ก่อนนะครับ เราดำเนินการมา 3 ปีแล้วนะครับ แล้วก็บริจาคเสื้อทุกปีเนี่ยประมาณเกือบ 1,000 ตัว 1,000 ชุดนะครับ แล้วก็มีโครงการเรื่องของเบาหวานนะโครงการข้าวดีแจกฟรีเบาหวานนะครับ ก็เราบริการมา 7 ปีแล้วใน 5 ประเทศนะครับ มีลาวพม่ากัมพูชา เวียดนาม มาเลเซียนะครับ ที่เราบริจาคไปทุกที่นะครับ ที่นี่ถือเป็นที่แรกนะครับถือเป็นที่แรกที่ เรามาเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ เรามาเป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็ อนาคตนะครับหวังว่า จะมีโครงการดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรานะครับ พวกเราเคยเป็นคนม้งมั้งฮะมีชาติพันธุ์ม้งยกมือนะมีไหม อ้าวโอ้โหเกือบหมดเลยนะครับ จริงๆพวกเราเป็นคนม้งเนี่ยนะครับ เราอย่าด้อยค่าตัวเองนะครับ เพราะว่า อย่างยกตัวอย่างให้พวกเราฟังว่าอย่างผมเนี่ย เป็นประธานบริษัทนะครับ สมาชิกเรานี่นับแสนคนนะครับ เรามีเครือข่าย 11 ประเทศที่ผมส่งสินค้าให้อยู่ต่างประเทศถึง 11 ประเทศไม่อเมริกาออสเตรเลียฝรั่งเศสนั้นสำคัญก็คือพวกเราเป็นคนม้งหรือชาติพันธุ์เนี่ยถ้าเราไม่ได้ค่าตัวเองครับแฟนผมคุณเก๋นี่เป็นม้งนะครับเป็นคนม้งเชียงราย ซึ่งท่านก็มองว่าเฮ้ยกลับมาช่วยบ้านเกิด ก็รอบนี้เรามาเนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมบริจาคข้าวเนี่ยเกือบ3จังหวัดนะฮะเกือบ3จังหวัดให้กับผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็ ก่อนมานี่ก็ที่ลำปางนะฮะเสร็จจากนี้ไปก็จะเป็นที่จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะซึ่งเป็นชาติพันธุ์นะครับเราก็เลยบอกว่าวันนี้นะครับอยากบอกเราว่าไม่ว่าจะเป็นคนม้งคนไทยหรือใครก็ได้ครับ เราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ไหนนะครับขอให้พวกเราพยายามนะฮะในการใช้ชีวิตในการคิดหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้โครงการของเราเนี่ยเดี๋ยวให้คุณเก๋นะฮะซึ่งเป็นรองประธานเนี่ยท่านเนี่ยก็ดีลไปที่ต่างประเทศนะฮะในส่วนของผมก็ช่วยครึ่งหนึ่งต่างประเทศก็จะมาช่วยครึ่งหนึ่งซึ่ง ชาติพันธุ์เราเนี่ยส่วนใหญ่จะมีญาติอยู่ต่างประเทศเยอะโดยเฉพาะม้งนะครับก็เยอะเหมือนกันนะหลายๆที่ดังนั้นเราก็ดึงได้เยอะแต่รอบนี้เนี่ยผมบอกนิดนึงนะครับว่าครั้งแรกเนี่ยเรามาเป็นเสื้อแต่ครั้งต่อไปอาจจะเป็นอุปกรณ์กีฬาอาจจะเป็นเงินนะเมื่อวานผมก็บริจาคเงินสดให้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเขาบอกเป็นปฐมวัยเป็นอนุบาลเยอะเสื้อเขาใช้ไม่ได้เราก็ต้องบริจาคเงินให้อีกหลาย 5,000 นะครับผมให้อีก 5,000 เพื่อให้ไปซื้ออุปกรณ์สำหรับเด็กก็เรียกเด็กเล็กๆนะครับซึ่งเราไม่ได้เตรียมมาตรงนี้แต่อนาคตนะครับถ้าเราดีลทางโรงเรียนแบบนี้ได้เนี่ยผมหวังว่าอนาคตเนี่ยความต้องการของโรงเรียนอยากได้อะไรนะถ้าเราสามารถช่วยได้นะบอกก่อนเราสามารถช่วยได้เราก็จะส่งเสริมทุกอย่างเลยนะครับบอกเรียนผ่านอาจารย์ทุกโรงเรียนเลยนะครับทั้ง4โรงเรียน5โรงเรียนนะ อะไรที่ท่านบอกว่าท่านขาด นะเราสามารถช่วยได้เรายินดีนะครับบอกผ่านทาง